บัดนี้ มื้อนี้เฮาสิมาแกงหน่อไม้กินเที่ยงเนาะจ้า เอ้ยโรส อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้หยัง
หน่อไม้ไผ่
หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่บ้าน หน่อไม้ไผ่เลี้ยงจังซี่เด้อจ้า เดี๋ยวอันนี้เฮาก็สิมาจักจักจัก หรือว่าทุบก็ได้เนาะจ้า มันหน่อใหญ่เฮาก็มาจัก แล้วก็เดี๋ยวจังสิมาต้มเนาะจ้า จ้า บัดนี้เอ้ยเพิ่นก็สิมาดังถ่านเนาะจ้า เฮาใส่ถ่าน เฮาบ่ใส่แก๊สเนาะจ้า อันนี้คือขี้ยางนะจ้า เศษขี้ยาง พวกเศษๆที่มันย่อยออกมาเนาะ เฮาดึงมาไว้ถ้าดังไฟก็ได้จ้ะ
มีประโยชน์
ยางติดไฟได้ง่าย เฮาก็สิมาดังไฟแล้วก็มาต้มหน่อไม้ให้มันจืด ต้มถึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ประมาณนั้น
สิแกงใส่อันเห็ดเผิ้งขมได้บ่นี่ เห็ดยูคา
แม่นี่เอาอันนี้ใส่น้ำค่ะ
สิพาไปเบิ่งเห็ดเผิ้งขมเนาะจ้ะ แกงใส่เห็ดเผิ้งขม เอา อันนี้เพิ่นขายเนาะจ้ะ ขาย แต่ว่าอันเฮาก็สิบ่ได้กินเห็ดอันนี้เนาะจ้ะ นี่เฮาจะเอาเห็ดอันนี้มาใส่ แต่ว่าก็ต้องล้างแล้วก็ต้มให้จืดก่อนนะจ้า จะเอาไปแกงใส่นำกัน อันนี้คือกัน ถ้าเฮาสิแกงใส่ เฮาก็ต้องต้ม ล้างสะอาดแล้วก็ต้มซะก่อนนะจ้า แล้วก็จะเอาไปแกงใส่กัน แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้าเนาะ มักขมๆจักหน่อย สำหรับเฮาแต่ก็มักกินอยู่เด้อจ้า อันเห็ดอันนี้ ตอนอยู่นู่นหากินยากอีหลี มาบ้านเฮาบ่อึดแต่แนวกินจ้ะ เข้าป่าก็ได้กินโลดจ้า บัดนี้เฮาก็ถ่าต้มหน่อไม้ซะก่อนเนาะจ้า ต้มหน่อไม้จืดแล้วมาเบิ่งตอนแกงเนาะจ้า มาล้างแล้วก็มาต้มเนาะจ้า นี่เอ้ยเพิ่นก็สิมาล้างเห็ดเผิ้งขมใส่ หม้อก็เฮ็ดตอกออกอยู่จ้าหม้อ
หม้อน้อย แล้วจั่งไปหม้อใหญ่มาเปลี่ยนใส่ตอนแกง ต้มใส่หม้อน้อยก่อน วิถีชีวิตชาวบ้านเนาะจ้ะ แกงก็แกงใส่ฟืนควันโตดๆ <laughs> แกงใส่ฟืนควันโตดๆอยู่ นี่แหละ
มักอะไรก็ใส่อันนั้น บ่ผิดเด้อล่ะเนาะ แล้วแต่เฮามักเนาะ
บ่ผิด
ผักสะแยง มะอื้อ มะบวบ ปลาหมึก ปลาแห้ง
วิถีชาวบ้านกินอะไรก็ได้เรียบๆ บ่ต้องใช้เงินหลายจ้า หากินเลาะท่งเลาะท่าเลาะป่าเฮานี่แหละ ล้างเห็ดเผิ้งขมใส่เฮาก็ได้
ล้างสะอาดทุกคนเด้อจ้า
ล้างเห็ดเผิ้งใส่
ต้มใส่น้ำกันเลยก็ได้เจ๊
ต้มใส่น้ำกันก็ได้ หน่อไม้ก็ขม เห็ดก็ขม ต้มใส่น้ำกันให้มัน
เอา
มันจืด
บ่ล้างอีกด้ามหนึ่งบ่
เนาะ ต้มใส่กันให้มันจืด คอหักละเห็ดก็ได้
ดอกน้อยๆพอดีคำ
ดอกละคำละคำ เบิ่งบ่
เลยเบิ่งยูทูบ
เบิ่งของไผของนินจาบ่
เอาล้างเนาะจ้า เดี๋ยวต้มจืดแล้วจั่งมาเบิ่งตอนแกงเนาะจ้า
จ้า
ส้มผักจ้า บัดนี้ มีผักหยังแน่จ้า
อันนี้สิเป็น เฮาสิใส่หลายอย่างเด้อจ้า มื้อนี้
ผักคะ
มีผักคะ ผักสะแงงนา เฮาก็ใส่ยอดมะอื้อ
ใส่ยอดมะอื้อ
ใส่ยอดมะอื้อ ยอดมะอื้ออยู่นี่
ใส่ปลาหมึกพร้อม
ใส่ปลาหมึกพร้อม
คนซื้อก็ซื้อมาจะเป็นคือเจ้าของเนาะ
เอายั่วค่ะ ยังให้กะค่ะ ซื้ออย่างวะ
จ้า อันนั้นเฮาก็ต้มจ้า ถ้ามันจืดเนาะจ้า เฮาก็มาต้มผักค่ะ แกงหน่อไม้สับปะปี
เช็คเบิ่งจืดหรือยัง
โอ้ ฟดบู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 เลยจ้า อีกจักหน่อยเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาจะสิมาแกงเนาะจ้า จ้า เฮาสิเปลี่ยนน้ำเนาะจ้า
เปลี่ยนน้ำขมมันออก
ตักใส่ลง
เอามือจับไว้
จ้า
เอาน้ำขมมันออก เปลี่ยนน้ำใหม่
เดี๋ยวเราจะหยิบเอา จ้า
อึบ
เอาน้ำใส่อีก
ต้มอีกรอบนึง ให้มันจืด
ๆ แล้วเราก็จะแกงเนาะจ้ะ แกงเลยบัดนี้ ใส่หยัง น้ำยานาง ตำข้าวเบือกับบักพริกเดียวเลยจ้า
ขี้มันเอาบ่เบิด
เอาขึ้นไป
บ่ แล้วกูก็เจ็บหลัง
ปลาด้วยจ้า กับบักพริก ก็คนเรื่อยๆ นะ จนเดือด ถ้าหม้อเดือดจะใส่ปลาแดกมันบ่บัดนี้
แม่น
คนเพื่อไม่ให้ข้าวเบือติดกันนะ
ติดก้นหม้อ
รอหม้อเดือดนะคะ ถ้าหม้อเดือดด้วยจ้าบัดนี้ มาใส่ปลาแดกด้วยจ้า
ตรงกลางมันออกหอม
ตรงกลางมันออกหอม เว้าอันนี้ละจ้า ผู้อีสานก็เบิ่ง ดูวิธีทำเอาก็ได้นะจ๊ะ ถ้าผู้ใดบ่มักปลาแดกดิบกะใส่ปลาแดกต้ม
ปลาแดกขวดก็ได้ เออ เดี๋ยวแม่ไปจ่าย
ใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่น้ำปลา ชิมรสชาติตามใจชอบนะจ้า ท่านสิใส่ปลาหมึกนำแม่นบ่
ใส่ปลาหมึกนำ
กินข้าวอยู่นี่ แกงหน่อไม้
กวางปลาแดก แล้วก็จะมาใส่น้ำปลา ปรุงรสตามใจชอบนะจ้า แล้วก็จั่งใส่ผักที่เฮาอันนี้ไว้นะจ้า ล้างแล้วบ่จ้า
ล้างแล้วจ้า
จ้า หม้อเดือดสุกแล้วนะจ้า เฮาก็มาใส่ผักเนาะจ้า บัดนี้ ชะอม ยอดมะอื้อ
ผักกะแยงนา
ผักกะแยงนา
แถมผักหวานที่สามยอด
<laughs> แล้วก็คนนะจ๊ะ คนโคเลโคเลนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็โคเลโคเล มาเด้อจ้า มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า แกงหน่อไม้เด้อจ้า อ้าว จ้า ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า